อุ้ยกองฟ้าเลยทาไดมาสนะ อืม อืม ร้อน แต่แดนโอ๊ยแป๊บนึงเปิดไฟ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ Timmy Diary อีกแล้วนะครับวันนี้เห็นมาแปลกๆอย่างนี้คืออะไรคือตามจริงอะกำลังจะนอนไปแล้วนะแต่ว่า หิวมากๆเนี่ยเมื่อกี้ยังแอบได้ยินเสียงท้องร้องเลยทุกคนจะมาทำ กินตอนกลางคืนกลางคืนคือดึกแค่ไหนกลางคืนคือดึกแค่นี้เลยทุกคนเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดทุกคนเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดตามจริงอะทิมมี่เป็นคนที่ไม่ค่อยกินตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าย่อยยากอะถ้าเกิดว่ากินตอนเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดเนี่ยนอนจริงๆคือไปนอนนู่นเลยอะตีสองกับตีสามอะไรเงี้ยคิดว่าไม่ไม่ค่อยกินดึกแต่ว่าวันนี้คือไม่ไหวเดี๋ยวขอกินแล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทิมมี่จะทำเมนูอะไรเพื่อนๆดูแต่คงหนีไม่พ้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูของในตู้เย็นอีกว่ามีอะไรที่จะแบบจัดใส่เข้าไปได้บ้างนะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลย มาทุกคน เรากำลังจะเดินไปในครัวกันนะครับ โอ๊ย เย้ทุกคนนี่คืออาหารที่มีตุนไว้อุ้ยมีปลากระป๋องด้วยอ่ะ อันนี้สี มาม่ามีรสต้มอันนี้ด้วยแล้วก็มีอันนี้กินอันไหนดีอ่ะอันนี้เหมือนจะจะโอ๊ยอันนี้มันเป็นแห้งๆไม่เอาอ่ะอันนี้อ่ะจัมโบ้ซุปผสมดีกว่าผสมกับ อันนี้ สองซองแบบนี้เลยทุกคน มันเห็นปะเนี่ยอ่ะโอเคอ่ะบางทีการแบบทำอาหารไปหรือว่าถ่ายไปด้วยอ่ะมันก็แบบมันก็ยากอ่ะเนาะทุกคนปกติมี่ก็กินต้มเลยแต่อันนี้ก็คือถ่ายให้เพื่อนดูด้วยจะได้แบบมีอะไรดูกันเอาเอาออกมาทำไมเนี่ย ต้มแบบไหนดีอ่ะมีหม้อแบบนี้ด้วยนะทุกคนน่ารักมากดูสำหรับคนเดียวลืมดูของในตู้เย็น มากจริงๆนะทุกคนคือแบบอะไรดีอ่ะนี่มีไข่ เย่กินแค่ขนมหวานพอไม่เอา มันมีอะไรเอ่ยกิมจิอันนี้พี่ที่ทำงานให้มานะครับใส่ไข่ไปเลยสองฟองเอานี้ก่อนเพราะวันนี้ซื้อมาใจได้แล้วทุกคนก็คือใช้หม้อนี้แหละมันจะได้แบบว่าเห็นไหมเนี่ย โอเค ทำไปพร้อมๆกันนะหรือว่าไม่ต้องก้มมันเป็นเลนส์วายอยู่แล้วเนาะ เปิดไฟอะไรให้เรียบร้อย เปิดไป รอน้ำร้อนทุกคนมีฝาด้วย ไป คือจะให้ดูเป็นการทำไปแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่ต้องดูหน้าทิมมี่มากก็ได้เป็นสิวด้วยช่วงเนี้ยกลิ่นนางฉุนมาก ฉีกมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าเอากรรไกรตัดน่าจะง่ายกว่า กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ ดูด้วยมันแบบ โอ้โห ดูสิ ไปดูตอนที่กินเลยดีกว่าไม่เอาละขี้เกียจถ่ายตอนทำอะทุกคนเดี๋ยวไม่ฟินโอ้ยน้องเดือดแล้วอุ้ย อุ้ยกองฟ้าเลย เราจะกินทั้งหม้อแบบนี้เลยเพราะว่าขี้เกียจล้างนะครับทุกคนอืมแล้วทุกคนได้เวลากินอุ้ยมันตั้งบังไปเอ้ทุกคนกินด้วยกันนะครับ ถ้าตื่นมาแล้วมันหน้ามันจะบวมไหมอะทุกคนบางทีเหมือนเวลาเรากินแบบว่าพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบก่อนนอนเยอะๆอะไรเงี้ยบางทีแบบตื่นมาหน้าแอบบวมเบาๆนะหน้าแบบว่า เพื่อนๆมากินกันเถอะไม่ไหวแล้วว่าหิวมาก จะงงว่าทำไมไม่ยำไม่ใส่พริกหน่อยหรอไม่ใส่มะนาวหน่อยหรอหอมแดงอะไรเงี้ย ขี้เกียจนะทุกคนกินเลยไม่เอาแล้ว ไม่เอาแบบไม่เอาแล้วอะทุกคน <laughs> เก็บได้นะครับ เอาจริงบางคนชอบกินกิมจิอะทุกคนดูเฮ้ย อืมอืม คิมชิโกโกแบรนด์นะครับ ถามว่ามีสปอนเซอร์ไหมไม่ อืม อยากรู้อ่ะแบบ จะได้แบบว่าเอาไปทำในอนาคต เวลาที่เขาทำแบบเสียงคอนเทนต์การเรียกทานแล้วกันคอนเทนต์แบบทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ อย่างนี้ได้ไหมหรือว่า อย่างนี้แทนอะเพราะบางทีอะเวลาทานอาหารหรือว่ากินเยอะอะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบต้องแจ๊บนิดนึงอะแต่แบบกลัวเซนซิทีฟอะกลัวแบบบางคนดราม่าแบบทำไมเคี้ยวดังจังนั่นนู่นนี่ก็เลยไม่ค่อยกล้าว่าแบบจะทำคอนเทนต์แบบกินดีไหมอะไรแบบนี้ทุกคนแบบไม่กล้าไปเลยแบบ วันนี้ขอเป็นธรรมชาติแล้วกันนะทุกคนห้ามว่ากันโอเคไหมมีอะไรให้ปรับปรุงก็บอกให้มี่มาเลยมี่ได้แบบปรับปรุงให้โอเคมาเริ่มเลยทุกคนถ้าได้มา นั่นเองนะครับ ร้อน โอ้ยเข้มข้นมากเลยทุกคนน่ะเมื่อกี้ไม่ดังแจ๊ะอ่ะ โอ้ ร้อนจนแว่นฝ้าขึ้น อืมมาก อ๋อ นี่ทุกคน ไข่ที่เราแบบตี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 ไปเมื่อกี้ดูดิมันน่ากินมากเลยอ่ะ อืม ขออภัยมือใหม่หัดทำคลิปนะครับทุกคนอาจจะแบบไม่ได้ smooth หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆดูความแบบ real ๆของดิมี่ไปแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่เคยทำคลิปว่าจะต้องทำแบบไหนให้มันแบบสวยหรือแบบดูละมุนหรือดูแบบแนะนำได้พูดเยอะเนาะเพื่อนๆไม่ได้กินนะเนี่ย อื้อหือ ผักมากิน อืม ปลาซาดีน อือหือ อืมทีเดียว อยู่เพื่อกินไม่ใช่กินเพื่ออยู่ เอ้ยใช่ปะเอ้ยไม่ใช่อะไรนะกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน อืมกินไข่ทุกคนกินไข่กินปลา เดี๋ยวบังเดี๋ยวไม่เห็นเส้น สะใจ อืมคุ้มบอกเลย ทุกคน อืม อืม น้ำปลากระป๋องคือ หาอะไรเปรียบเทียบได้ยากมาก อืม ในซอสมะเขือเทศอะไรแบบนี้ปะใช่ไหม ไม่รู้ เราก็กิน กินเลยไม่ได้แบบรู้เลยดำยังควรหาข้อมูลก่อนนะ อืม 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 อ่ะทาน อืม อืม ลืมกินผัก กิมจิ อืม อืมอืม น้ำปลากระป๋อง อืมอืม เย้ ผักอีกนิดนึง อืมพอครับ ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ทำให้เพื่อนๆนะครับฟินแล้วก็ดูทิมมี่กินแล้วก็ไม่ต้องกินนะครับหมายถึงแบบนอนแล้วก็แบบเปิดคลิปเราแล้วก็ดูเรากินอย่างเดียวเลยไม่ต้องกินตามนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะนอนยากนะโอเคเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้ทิมมี่ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้อย่างไอคลิปนี้อยากให้คอมเมนต์แบบว่าเรื่องการกินมากเลยแบบว่าจะจะต้องเสียงแบบเยอะไหมหรือว่าแบบควรที่จะกินแบบเงียบๆหรือว่ายังไงดีแบบไม่มีดราม่าจะได้ไม่ต้องโดนคนอื่นว่ามากอะไรแบบเนี้ยกระดิ่งนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทิมมี่ด้วยนะครับจะได้ทำ vlog น่ารักน่ารักให้เพื่อนๆดูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากให้ทำอะไรอีกก็บอกมาได้เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวทิมมี่จะมีคลิปวันหนึ่งทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นแล้วกันโอเคยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบายอิ่มมาก